ก่อนที่จะจบ จากกันวันสุดท้ายนี่นะอยากจะฝากลูกหลานบัดนี้ อธิปไตย อำนาจเขาคืนมาให้แล้ว เราจะมีโอกาสเข้าไปเลือกตั้งอีกไม่กี่วันนี้ ลูกหลาน ช่วยกันรักษาประเทศชาติบ้านเมืองศาสนา มีคำกล่าวคำหนึ่ง มีพราหมณ์ไปถามพระพุทธเจ้า ไปเปิดพระไตรปิฎกเล่มที่20ข้อที่496 97 98หน้าที่203ปโรกสูตร มีพราหมณ์ไปถามพระพุทธเจ้าว่าทำไมโลกนี้ แต่ก่อนได้ยินว่ามีคนเยอะบัดนี้ทำไมมันน้อยลง พระพุทธเจ้าว่าแต่ก่อนคนมันเยอะ แต่มันตายหมู่กันเกือบหมดและมันเหลือน้อยมันขยายพันธุ์มาใหม่ และจะเป็นไปอีกในอนาคตเมื่อคนมากขึ้น มีความชั่วสามประการเกิดขึ้นในโลก ในความชั่วสามประการนั้น ตัวแรก มิจฉาธรรมาปเรตา เห็นผิดเป็นชอบ เห็นของหายเป็นดีมีค่าเห็นดานดาวดงกวงบะแปน เมื่อเกิดความเห็นผิดเป็นชอบเห็นดีเป็นชั่วเห็นผิดเป็นถูก ยักขาวาเรอมนุษย์เสโอชชันติ ยักษ์ร้ายจะปล่อยอมนุษย์มากิน ลูกหลานทำความเข้าใจกับยักษ์ เดี๋ยวนี้เชื่อว่าไม่รู้จักยักษ์ คนที่เขียนรูปยักษ์ให้เราดูนั้น ปั้นรูปยักษ์ถือกระบองเขี้ยวงง เขาก็ยังไม่รู้จักยักษ์เหมือนกันเขาสมมุติเอาแต่ยักษ์นี้มีคำพูดมาเนี่ยมันมีที่มาอย่างไร ภาษาบาลีว่ายักขะ สะกดด้วยขอไข่ อากาลันด้วยขอไข่ สันสกฤตว่ายักษะ กาลันด้วยสอฤษี ภาษาไทยออกเสียงตามภาษาสันสกฤตเขียนแบบสันสกฤตว่ายักษ์ ภาษาลาวว่ายักษ์บาทนี้แห้งบ่ยาก แต่ยังไม่เคยแปลเลย ถ้าเราเข้าใจผิดเห็นดีเป็นชอบขึ้นมาเมื่อไหร่ เห็นการที่เขาเอาเงินมาให้เป็นคนดี เลือกคนนั้นขึ้นมา บ่อยๆเข้า ยักษ์จะมาครองบ้านครองเมืองอมนุษย์จะมากิน แต่ถ้ายักษ์ที่มันเหาะมาถือกระบองเขี้ยวงองมานั้น เราจะลาบยักษ์กิน เราจะกินยักษ์ มันตัวใหญ่ปานน่ะปัจจุบันยังปืนเท่าดีกว่านั้นอากา M16 เครื่องบิน F-105 ขีปนาวุธ โทมาฮอคแพทริออตยิงยักษ์ตายเป็นกองกองกิน พ่อตุยลุยนี่ยักษ์ แต่ยักษ์ไม่ใช่อย่างนั้น มันมีรากศัพท์ว่ายะชะ แปลว่าบูชา บทวิเคราะห์ของศัพท์นี้มาจากคำว่ายะชะติตัตระภริงอุปหรันติยักโค บุคคลใดเป็นที่หวาดกลัว ให้คนทั้งหลายต้องบูชามอบสิ่งที่ เป็นพลีกรรมให้ไม่อยากให้ก็ต้องให้เขาได้ บุคคลนั้นชื่อว่ายักษ์ บุคคลใดมีคุณงามความดี จนคนทั้งหลายกราบไหว้บูชาจนมอบพลีกรรมให้ด้วยความเต็มใจ บุคคลนั้นก็ยักษ์ ยักษ์ดี กับยักษ์ร้าย พระนี่ยักษ์เรื่องนี่ยักษ์ดิ ยักษ์น้อย ลูกศิษย์ยักษ์ พระพุทธเจ้านั้นยักษ์ใหญ่หัวหน้ายักษ์ มีภาษาบาลีสรรเสริญพระพุทธเจ้าว่า ยัสสะหังสาวโกยักขัสสะ แปลว่าข้าพระเจ้าเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นยักษ์ ยักษ์ดี ไม่มีใครกลัวมีแต่คนกราบไหว้ เอาข้าวปลาอาหารมาถวายชื่อว่าพลีกรรม สิ่งที่ได้มาด้วยกำลังและมอบให้ แต่ยักษ์ร้ายนี้จะปล่อยอมนุษย์นั้นคือนายทุน พันล้านหมื่นล้าน เขาต้องการจะ ไปมีอำนาจบริหารตุลาการนิติบัญญัติ ขุมทรัพย์ของเขาคืองบประมาณแผ่นดินของเรา ปีนี้เท่าไหร่ นักศึกษาพอจะรู้ไหม900,000 ล้านกว่าเกือบล้านล้าน ถ้าปีต่อไปนี้อาจจะ3 ล้านล้าน อาจจะ10 ล้านล้าน เงินจำนวนนี้มาจากไหน ภาษีของพวกเราทั่วไป ไปรวมกันแล้วจะเป็นงบประมาณแผ่นดินในการพัฒนา แต่เสร็จแล้วพัฒนาทำไมจึงอยู่สภาพนี้เพราะ การบริหารตุลาการนิติบัญญัติ พวกเราไปมอบให้อมนุษย์ เมื่อวานเราพูดแล้วว่าคนไม่มีศีลห้า นั้นคืออมนุษย์ ถ้าศีลห้ามีเขาคือมนุษย์ผู้มีใจสงฆ์ถ้าศีลห้าขาดไปสัก4 ข้อเหลือความเป็นมนุษย์ 20% ถ้าหมดไปทั้ง5 ข้อ 100% ความเป็นมนุษย์ไม่มีเขาเป็นอมนุษย์ ยักษ์ร้ายคือนายทุนจะปล่อยอมนุษย์ นักการเมืองที่ไม่มีอุดมการณ์ไม่มีศีลมีธรรมมีเล่ห์เหลี่ยม เจ้าซื้อได้บ่คอยสิให้เจ้า20 ล้าน ได้ครับ เอาไปเลยเราสังเกตไหมถึงวันเลือกตั้งเนี่ย ไม่รู้มันรวยมาจากไหนเหมือนมันหาเงินมาเกิด